สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านดูครับว่ายอดนักเทรดนั้นน่ะโดยเฉพาะยอดเซียนสวิงเทรดนะฮะ เขาบอกว่า เขาเทรดขาดทุน พอๆกับได้กำไร แล้วเขาปั้นพอร์ตได้อย่างไรครับ นี่คือคำตอบครับที่ ผมเอาของจริงมาให้คุณดูนะฮะ ยอดเซียนสวิงเทรดคนนั้นคือพี่มาร์ค มิเนอร์วินีนะฮะ ผมได้ไปโพสต์บทความไว้ที่เพจเซียวบุ๊กนะฮะ เกี่ยวกับ มันก็มีสองบทความนะที่ผมคิดว่า บางทีคนดูบทความแรกอาจจะไม่ get ผมเลยเอาบทความ2มาเรียกว่ามาตอกย้ำนะฮะ คือบทความแรกนั้นพูดถึง อ้างคำพูดพี่มาร์คบอกว่านะ ในธุรกิจการเก็งกำไรนั้นน่ะการบริหาร risk reward ให้เป็นธุรกิจนั้นคือ Holy Grail ครับ ผมขอแปลคำว่า risk reward relationship คือ การบริหาร risk reward ที่เป็นธุรกิจนะครับ เพราะว่า คุณจำเป็นจะต้อง เก็งกำไรนะ คุณต้องคิดผิดเสียน้อยครับ คิดถูกได้เยอะกว่า หมายความว่า risk ต้องน้อยกว่า reward เสมอครับนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า Holy Grail ของธุรกิจเก็งกำไรครับ มันก็มีภาพนี้ขึ้นมาเป็นภาพของ normal distribution curve ครับ มันจะเป็น curve ที่อยู่ฝั่ง loss กับ profit นะฮะ พี่มาร์คเขาชี้ว่า loss เนี่ย สูงเว้ย แท่ง loss แกสูงแต่แท่ง profit แกต่ำครับ ตรงนี้แหละผมมองว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจทำไมมันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้น ผมเลยขยายความไปที่โพสต์ต่อมาครับเนี่ย ผมได้เอา เป็นเนี่ย distribution gain and loss ของพี่มาร์กเองนะ อันนี้จากหนังสือที่ชื่อว่าคิดและเทรดอย่างแชมเปี้ยนนะครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ฮะ คล้ายกันไหม แต่ว่า ถ้าดูภาพนี้เห็นชัดเจนว่า แท่งสูงสุดของพี่มาร์กอะฮะอย่างนี้นะ นี่เป็นแท่งขาดทุนนะครับ0ถึง-2นะครับ แท่งเนี้ย นี่ครับ แกตัดคือความถี่ ของการตัดขาดทุนแกนั้นอะสูงครับ ตัดขาดทุนเสียน้อยก็เท่าทุนนั้นสูงมากครับนี่ครับ แต่ แท่งกำไรนั้นต่ำนะครับ ต่ำมากเลยเมื่อเทียบกับแท่งขาดทุนนะครับเนี่ยขาดทุนเนี่ย ลบ0ถึง-2สูงปี๊ดเลย-2 -4กลางๆครับ แล้วก็-4 -6เนี่ยกลางๆเหมือนกันครับเนี่ย โซนของการตัดขาดทุนนั้นสูงครับ แต่โซนกำไรครับนะฮะ0ถึง2เนี่ย กลางๆครับ จากนั้น2ถึง4ลดลงมาต่ำละ4ถึง6ต่ำ มี6ถึง8สูงหน่อยครับ8ถึง10ก็ต่ำลงมาครับ แล้วก็ลดหลั่นลงมาครับ โซนของตัดขาดทุนเนี่ย ถ้าดูภาพรวมนะ โซนตัดขาดทุนจะสูงครับ ความถี่สูงมากครับ แต่ว่า ไอ้ฟากของการ take profit นั้นจะต่ำครับ คล้ายไหมครับ คล้ายภาพนี้ไหม คล้ายกันนะครับ แต่ ถ้าดูแบบนี้แล้วจะได้กำไรยังไงวะ ใช่ไหม คุณสงสัยใช่ไหมเนี่ย ผมยังอธิบาย ทำคลิปนี้อธิบายครับ เหตุผลง่ายๆนะครับ ทำไม แท่ง profit ต่ำกว่าแท่ง loss จึงยังคงปั้นพอร์ตเติบโตสม่ำเสมอได้ เหตุผลคืออะไรครับ นี่ครับ ไอ้ตัว เรียกว่าขนาดการขาดทุนไงครับนะแกจะจำกัดอยู่ที่-12ครับ นะครับ ตั้งแต่-0ถึง-2แล้วก็ maximum คือ-10ถึง-12ครับแค่นี้ครับแกจำกัดแค่นี้ไอ้ส่วนเนี่ย-22 -24เนี่ยมันเป็นการเปิดแก็บซึ่งนานๆเกิดทีนะไม่ต้องไปซีเรียสมัน ยังไงก็เจอครับแต่เจอเลยเนี่ย มันถ้ามันไม่ส่งผลต่อภาพรวมก็ปล่อยมันไปครับเพราะว่าตลาดก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับเนี่ย เห็นไหมครับว่า ถึงแม้แกจะตัดขาดทุนแล้วแท่งสูงแต่ว่าแกจำกัดอยู่ที่ไม่เกิน 12% ครับแค่นี้ฮะโดยเฉพาะส่วนใหญ่นั้นแกจะอยู่ที่0ถึง -6% ครับ แต่ครับคุณมาดูส่วนของ take profit นะครับแกปล่อยไหลนะ ตั้งแต่0ถึง0ถึง2 2ถึง4 4ถึง6 8ถึง10 10ถึง12 13 14 14 16เรื่อยไปครับ จนกระทั่ง24ถึง 26% ครับ ยาวครับ โซนของการ let profit run กำไรแกจะปล่อยไหลครับแต่ ฟากของ cut loss นั้นแกจะจำกัดครับ ทีเนี้ย มันจะเป็นยังไงครับ ถ้าเห็นภาพเนี่ยต้องดู เอาไปเปรียบเทียบกับ สมการ expectancy ครับเนี่ยก็คือเนี่ย expectancy จะมี2ส่วนนะคือ average gain คูณเปอร์เซ็นต์ win ครับ average loss คูณเปอร์เซ็นต์ loss สมมติง่ายๆแล้วกันครับพี่มาร์คบอกว่าแกมี win rate นะตัวอย่างพี่มาร์คเลยนะ win rate 50% ครับแสดงว่า เปอร์เซ็นต์ win loss นั้น เท่ากันละ ที่เหลือครับคือขนาดของ average gain กับ average loss ครับเนี่ยตัวนี้สำคัญครับ average gain คืออะไรครับ ก็เป็น กำไรครับ ค่าเฉลี่ยกำไร กับค่าเฉลี่ยขาดทุน คุณดูนะครับว่า ค่าเฉลี่ยขาดทุนของพี่มาร์กนั้นจะอยู่นะ0ถึง-12 ครับ โดยเฉลี่ยผมตีไว้สักประมาณสัก 4% 6% แล้วกันครึ่งหนึ่ง 6% แต่ค่าเฉลี่ย average gain พี่มาร์กนะครับ แกไป สุดที่นะจำนวนเยอะนะอยู่ที่ 24ถึง26 ครับ เฉลี่ยคือ ผมตีสัก 10%ครับ เห็นไอเดียไหมครับ เห็นไหมครับว่า average gain โดยเฉลี่ยพี่มาร์กอยู่ที่6 10%แต่ average loss พี่มาร์กอยู่ที่ 6%ครับ gain 10 loss 6 มันก็นะครับ ถ้า win rate 50%นะครับ กำไรติดมือครับ นี่เป็นการคำนวณแบบตัวอย่างง่ายๆนะ ผมมั่นใจว่าพี่มาร์กจะมีการบริหาร risk reward ที่ risk 1 reward 2 ครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าแกมี average loss 6 แก จะต้องมี average gain ที่ 12 เป็นอย่างต่ำครับ หรือ average loss 5 average gain 10 อันนี้ครับ เป็นหลักการเนี่ยคือ risk 1 reward 2 เป็นหลักเสมอ ถึงแม้ว่า risk แกจะตัดขาดทุนบ่อย แต่ การตัดขาดทุนแกนั้น แกจะไม่ปล่อย ให้เลย 12%เลย ส่วนใหญ่แกจะเท่าทุนด้วยซ้ำไปครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อคุณลองคิดถึงการค้าขายแล้วกันนะ คุณค้าขายโดยที่อย่างน้อยคุณเท่าทุนนะครับ ส่วนที่กำไรนั้นอ่ะโอ้โหมันสร้าง profit ให้คุณแน่นอนฮะ สมมติว่าคุณมีเสื้อผ้าละขายเสื้อผ้าละกันนะ คุณมีต้นทุนที่ 50 บาท ส่วนใหญ่อ่ะ มีครึ่งหนึ่งเลย คุณขายได้ที่ สมมติคุณมี100ตัว ตัวละ 50 บาทใช่ไหม ครึ่งหนึ่งอ่ะ คุณขายได้ที่ 200 บาท อีกครึ่งหนึ่งอ่ะ คุณขายที่เท่าทุน 50 บาท แล้วก็ คุณลดราคาขาย 40 บาท หรือ 30 บาทเงี้ย แค่นี้ง่ายๆครับ กำไรถัวเฉลี่ยกัน ติดมือก้อนโตเลย นี่เป็นหลักการที่พี่มาร์คเอามานำเสนอผ่านสิ่งที่เรียกว่า distribution curve นะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจผมเลย การเขียนเป็นตัวหนังสืออาจจะเข้าใจยากผมเลย เอามาเล่าให้คุณฟังผ่านเนี่ย ผ่านการดูภาพแล้วก็อธิบายเนี่ย get ไหมฮะ ผมว่าน่าจะ get ขึ้นมานะว่าเนี่ยจริงๆอ่ะ เห็นไหมว่าคุณเนี่ย จะขาดทุนพอกำไร แต่ว่าถ้าคุณจำกัดขนาดการขาดทุนให้เสียน้อยเนี่ย โดยเฉพาะอะไรครับ พยายามปกป้องต้นทุนครับ ตัวไหนที่วิ่งขึ้นนะ อย่างน้อยเนี่ยถ้ามันร่วงลงมาเนี่ยขายต้นทุนให้ได้ครับ จำกัดไว้ก่อนอย่างน้อยเนี่ย การเทรดครั้งนั้นอ่ะ คุณไม่เสียเปรียบ แต่ถ้ามัน เละจริงๆ ไม่ทันจริงก็อย่างน้อยเนี่ยอย่าให้เกิน 10%เลยจำกัดเอาไว้เนี่ย เรียกว่า Limit ขอบเขตของการขาดทุนอยู่ประมาณเนี้ยอยู่นะ อยู่ไม่เกิน 10%โดยเฉพาะอยู่เท่าทุนถึงเนี่ย ถึง-6%เอาไว้ก่อนเนี่ย เท่านี้ให้ได้ก่อน จากนั้นเนี่ยพอกำไรเนี่ย let profit run ครับ 8% เอา 8% 10% 12 14 16 18 20 เนี่ย เอาให้ได้เยอะ ค่อย take profit แบบเนี้ย แม้คุณจะมี win rate 50%นะ กำไรติดมือครับ นี่ฮะนี่เป็นการอธิบายสิ่งที่พี่มาร์คบอกแล้วก็ผมว่าคุณน่าจะพอได้เดียวไป เอาไป work ต่อนะว่าการตัดขาดทุนนั้นไม่ใช่เรื่องแย่ครับ ถ้าคุณบริหารจัดการให้ดีนะโดยเฉพาะ คิดผิดเสียน้อย ตัดขาดทุนนะ อย่าให้เกิน 10%ครับ อยู่ประมาณเนี้ย0-6%เนี่ยประมาณเนี้ยอย่าเกินแต่ว่าพอกำไรเนี่ย let profit run ครับ กำไร 6% 10% 15% 10% เอาให้ได้ครับ ทนด้วยให้ได้ แต่ตัวไหนถ้ามันห่วยแตกจริงอะอย่างน้อยเนี่ย ขอเท่าทุนก็เอาครับ ถ้าคิดผิดเนี่ยนะ เสียน้อย เจอหุ้นที่มันอ่อนแอแล้วเท่าทุนได้ผมว่า กำไรจะมีแน่นอนครับ นี่เป็น mindset ที่ผมอยากให้คุณเอาไป work ต่อเพราะว่าเนี่ย นี่เป็นเรียกว่าแก่นเลยนะ แก่นของการ swing trade เลยฮะผมไม่ขอไป เปรียบเทียบกับ day trade อะไรผมไม่เคยเทรดนะ แต่ผมคิดว่าเนี่ยเป็นแก่นการ swing trade ที่คุณจำเป็นต้องยอมรับให้ได้ครับ คิดผิดเสียน้อยครับ cut loss short แล้วก็ let profit run ที่สำคัญผมอยากชวนให้คุณนั้น เอาเรื่องของ position sizing ไปใช้ด้วยครับนะพยายามนะฮะพยายาม หุ้นที่คุณคิดผิดอ่ะต้องมีเงินลงทุนให้น้อยครับ คิดถูกมีเงินทุนให้เยอะครับ ทำนี้ได้นะคิดผิดเสียน้อย คิดถูกได้เยอะ หุ้นที่คุณคิดผิดมีเงินลงทุนน้อย หุ้นคิดถูกมีเงินทุนเยอะนะ ผมว่า คุณเป็นนักเทรด stage 3แน่นอนครับเนี่ย กำไรส่วนตัวแน่นอนครับ นี่เป็นสิ่งที่อยากจะแชร์นะ ให้คุณเอาไปคิดต่อแล้วก็ไป work ดูนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ